ทำไงต่อไป ซ่อนนะครับซ่อนซ่อนใช่เข้าในห้องบอกคุณครูคุณครูปิดประตูปิดประตูเร็วๆปิดประตูแอบใต้ตู้ใต้โต๊ะเหมือนที่น้องๆทำกันเมื่อกี้เป็นวิธีการ
ว่าเราต้องทำอย่างไร วิทยา เกิด ต้องมีสัญญาณก่อนฝนจะตกฟ้าต้องร้องก่อน ใช่ไหม
อยู่ไหนวะ ออกมา นักเรียน ออกมาเร็ว ได้หมดเลย ออกมาดิวะ ห้องไหนวะ
สวัสดีค่ะสถานีตำรวจภูธร Chalong นะคะตอนนี้ได้เกิดเหตุเอ่อที่โรงเรียนวัดลัฏฐิวนารามค่ะมีผู้ชายหนึ่งคนนะคะพร้อมด้วยอาวุธปืนค่ะเอ่อท่าทางคลุ้มคลั่งค่ะกำลังบุกมาที่โรงเรียนวัดลัฏฐิวนารามรบกวนช่วยส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยให้ทางโรงเรียนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ออกไม่ออกยิง
น้อง นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะน้อง น้องคนที่โวยวายอยู่น่ะ คนที่โวยวายอยู่น่ะเดินออกมาข้างนอกน้องมาข้างนอก มีอะไรให้ช่วยไหมน้องมีอะไรช่วยไหม ต้องการอะไรน้องต้อง
ต้องการฆ่าคนตำรวจไม่ใช่พ่อกูกลับไป
ออกไปน้อง
ไม่กลัวไหม กูไม่กลัวตำรวจตำรวจมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยไป ไป ไม่มีลูกไม่มีเมียเว้ย
มันจะไม่มีการสูญเสียน้องตำรวจไม่อยากทำร้ายใครน้องเดินออกมา
ตำรวจมายิงตายหาเลย
ทิ้งอาวุธน้องทิ้งอาวุธ ทิ้งอาวุธน้องไปนั่งเดินตำรวจใช้กำลัง หันหลังมาน้องเดินถอยหลังอ่ะเดินถอยหลังออกมาน้องเดินถอยหลังออกมาเดินถอยหลังออกมา เดินถอยหลังออกมาน้องเดินออกมาเดินออกมา นั่งชันเข่านั่งชันเข่า
อย่านะตำรวจอย่ายิงนะ
นั่งชันเข่า
อย่ายิงกูนะตำรวจนะ
ตำรวจไม่นอนลงไป
อย่าอย่าอย่ายิงกูนะตำรวจนะ
กางแขนกางขาน้องกางแขนกางขา
อย่ายิงนะตำรวจอย่ายิงนะ อย่ายิงนะเตือนนะตำรวจนะ ไอ้ไอ้ตำรวจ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 รังแกประชาชนไอ้ ไอ้ตำรวจตำรวจรังแกประชาชนปล่อยกูปล่อยกูโอ๊ยปล่อยกูตำรวจกูไม่ได้ผิดตำรวจตำรวจปล่อยกู ปล่อยกูตำรวจ โอ๊ย โอ๊ยตำรวจปล่อยกูโอ๊ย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 ตำรวจโอ๊ย อย่าทำกูโอ๊ยตำรวจไม่มีไม่มีไม่มี ตำรวจปล่อยผมไปนะครับตำรวจเห็นดูผมครับ